ไม่ได้เป็นเบาหวานก็สามารถที่จะซื้อเครื่องตรวจน้ำตาลเนี่ยมาตรวจสุขภาพของตัวเองได้นะครับผมกับเจ้าตัว Yuwell ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวกันครับ
โอเค มาครับ เรามาแกะกล่องกันกับเจ้าตัวเครื่องวัดน้ำตาลของยี่ห้อ Yuwell นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องวัดน้ำตาลเนี่ยมีอยู่หลากหลายรุ่นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หลากหลายยี่ห้อมากนะครับ แต่ว่าของ Yuwell เองเนี่ยมันก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ แต่ แต่ตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว เจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยผมถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นมาตรฐานละกันนะครับผมก็คือสามารถที่จะใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการฟังก์ชันมากกว่านี้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะต้องการฟังก์ชันที่แบบว่าตรวจระดับน้ำตาลเนี่ยก่อนทานข้าวแล้วก็หลังทานข้าวนะเพื่อจับคู่กันนะครับ ไว้สำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของภาวะเบาหวานนะครับผมก็เขาก็มีรุ่นนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันได้เจ้าตัว เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ไม่ได้มีฟังก์ชันตัวนั้นนะครับผมก็เป็นเครื่องตรวจทั่วๆไป เครื่องตรวจมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ อ่าลักษณะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ ด้านนอกเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ถูกซีลมานะครับผมว่า อ่าโอเค ยังไม่ถูกแกะนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกัน โอเคครับ ตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยคู่มือนะครับผมแน่นอนครับ ตัวตัวนี้มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แยกกันมานะครับ ปึ๊บ อ่ะ ในกล่องนะครับผม เขาจะมีกล่องเนี่ยให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าตัวเข็มนะครับผม อันนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดเข็มนะครับ แถมมาให้เนี่ยสิบชุดนะครับ อ่ะ มีแบตเตอรี่นะครับผม เป็นแบตเตอรี่เป็นถ่านกระดุมนะครับ รุ่น สองศูนย์สามสอง นะครับผม สำหรับใส่เจ้าตัวเครื่องวัดน้ำตาลตัวนี้นะครับ อ่ะ เครื่องวัดน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีปุ่มทำงานเนี่ยอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ อ่ะ โอเค สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือปกติเนี่ยถ่านกระดุมเนี่ยที่ผมเห็นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นถาดสไลด์หรือไม่ก็ต้องขันน็อตอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อเปลี่ยนถ่านนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนถ่านได้นะครับผม คือต้องบอกว่าเฮ้ยดีไซน์มาชอบมากเลยนะครับ อันนี้เนี่ยส่วนตัวชอบมากเลยนะครับ อ่ะ ข้างบนเนี่ยก็เป็นช่องสำหรับเสียบแผ่นเจ้าตัวเทสนะครับ โอเค ทีนี้มีเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นน้ำยา calibrate นะครับ อ่ะนะครับ ซึ่งเจ้าตัวน้ำยา calibrate ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าคุณใช้เจ้าตัวนี้ไปนานนะครับก็อาจจะต้อง calibrate สัก ก็อาจจะต้อง calibrate สักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอายุอยู่นะครับผม คือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เปิดนะครับผม ไอ้เจ้าตัวน้ำยาเนี่ยมันก็สามารถเก็บได้เนี่ยก็สักประมาณปีหนึ่งนะครับ โดยประมาณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดแล้วเนี่ยน้ำยาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ได้แค่ประมาณ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะใช้เนี่ยก็ใช้ก่อนหมดอายุแล้วกันนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเครื่องมันเพี้ยนๆนะครับผมก็ลอง ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับอ่ะในชุดนะครับผมสิ่งที่เขามีให้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเข็มครับนี่เจ้าตัวนี้เป็นตัวแทงเข็มนะครับสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับผมก็มีระดับตั้งแต่สาม อ่า หนึ่ง มีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงห้านะครับผมอ่ะผิวผู้ชายเนี่ยก็อาจจะสักประมาณสามนะครับผมผิวผู้หญิงอาจจะสักประมาณสองนะครับอันนี้ก็ขึ้นกับ เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าลองใช้แล้วเนี่ยปรากฏใช้เลขสามรู้สึกเฮ้ยมันเจ็บเกินว่ะแล้วเลือดมันออกมาไหลเยอะเกินนะครับผมเพื่อนๆก็ปรับเป็นระดับสองก็ได้นะครับตรงนี้อ่ะตัวนี้ก็คือเป็นตัวเหนี่ยวไกนะครับแล้วก็มีนี่ตัวนี้อ่ะเป็นตัว เขาเรียกอะไรชักชักเจ้าตัวสปริงสำหรับยิงเข็มนะครับปึ๊บอ่ะตรงนี้นะครับ ซึ่งทีนี้ เวลาใช้งานนะครับผมคุณก็เปิดเจ้าตัวนี้เปิดล็อกออกมานะครับผมแล้วก็เอาเข็มเจ้าตัวนั้นใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยว เดี๋ยวตอน test เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ปุ๊บอ่ะก็ล็อกกลับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นี่ก็คือ เปิดล็อกนะครับผมเพื่อใส่เข็มนะครับแล้วก็ปิดล็อก เพื่อ นำเข็มเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเขาแถมชุด test มาให้นะครับตรงนี้ เป็นแผ่น test ของเขานะครับ ก็ มีทั้งหมดเนี่ย สิบชุดเช่นเดียวกับเข็มนะครับผมเจ้าตัว test พวกนี้นะครับมันก็จะมีอายุเหมือนกันนะครับผมมาว่าอายุเนี่ยควรจะ test เนี่ย ถึงก่อนเมื่อไหร่นะครับอย่างเนี้ยก็คือหมดอายุปีสองพันยี่สิบหกนะครับตรงนี้ คือพวกนี้เนี่ยถ้า หมดอายุนะครับผมก็ควรจะทิ้งอย่างเดียวนะครับผมไม่งั้นเนี่ยค่าที่คุณวัดเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ฐานกระดุมกันตรงนี้นะครับผมเครื่องมันเล็กนิดเดียวเองนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาใส่ฐานครับ โอเคฐานก็คือมีตัวล็อกอย่างดีนะครับคือจริงๆเนี่ยไม่ต้องใส่ฝาปิดก็ได้นะครับแต่ว่าก็ใส่ฝาปิดเพื่อความเป็นเรียบร้อยนะครับปุ๊บตรงนี้อ่ะก็สามารถที่จะกดเปิดเครื่องได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องพวกนี้นะครับผมเวลาที่คุณเนี่ยใส่เจ้าตัว แผ่น test เข้าไปนะครับผมเครื่องจะติดอัตโนมัตินะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะเตรียมเข็มอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วค่อยใส่เจ้าตัว เจ้าตัวแผ่น test ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเครื่องมันจะได้ไม่ดับไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาวัดกันสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับผมก็คือว่าไอ้กล่องที่เขาแถมมาให้เนี่ยแหละครับคือเราพกไปไหนเนี่ยมันก็สามารถที่จะ พกไปได้โดยง่ายนะครับนี่ นะครับอืม ตรงนี้พกไปได้ง่ายๆเลยนะครับสามารถที่จะพกไปเที่ยวก็ได้นะครับพวกนี้อ่าใส่ตรงนี้ ปึ๊บเก็บเข้ากล่องเรียบร้อยครับสวยงามนะครับอ่าตรงนี้อ่าโอเคเดี๋ยวไปลองเทสกันครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวมาแนะนำวิธีใช้สักนิดนึงนะครับผมก็อ่านคู่มือไปด้วยนั่นแหละนะครับก็คือว่าเจ้าตัวพวกนี้นะครับผมอ่า มันจะมีฟังก์ชันเนี่ยในการ memory เจ้าตัวค่าของเราได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันนาฬิกาไว้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการบันทึกเนี่ยมันก็จะบันทึกตามวันและเวลานะครับ เราจะได้ดูย้อนแทร็กย้อนหลังได้นะครับผมว่าเออเมื่อวันนี้เนี่ยเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับผมค่าน้ำตาลของเราเป็นเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอย่างเงี้ยค่าน้ำตาลเป็นเท่าไหร่นะครับผม หายดีนะครับผมเราก็คือการตั้งค่านะครับ โดยการกดปุ่ม C ครับนี่ปุ่ม C มันเป็นตัวนี้ M ผมไม่แน่ใจว่าสามปุ่มอ่าเป็นปุ่ม M กับปุ่ม C นะครับ ก็คือเป็นซ้ายกับขวานะครับ ตรงกลางเนี่ยมันการแบ่งช่องเฉยๆนะครับ ก็คือการก็ก็คือกดปุ่ม C นะครับผมค้างไว้สามวินาทีครับปึ๊บอ่ะมันก็จะเป็นการเหมือนเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมปึ๊บทีนี้มันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ซึ่งเลขตัวแรกที่กระพริบนะครับ จะเป็นเลขปีนะครับสองศูนย์นะครับ ก็คือปีสองศูนย์สองศูนย์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยปีสองศูนย์สองห้านะครับอ่ะก็กดไปนะครับผมเป็นสองห้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกด C เพื่อยืนยันครับปึ๊บทีนี้ต่อไปนะครับผมนะครับผมอ่ะเราก็กำหนดเลขเดือนครับปึ๊บมันจะกระพริบเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคที่ผมอัดเนี่ยก็คือเดือนเจ็ดนะครับผมอ่ะเรียบร้อยต่อไปครับอ่ะก็ต้องเป็นวันแน่นอนนะครับ อันนี้อันนี้เป็นวันแน่นอนปึ๊บอ่ะโอเค วันนี้วันผมอัดเป็นวันที่สี่กรกฎาคมนะครับอ่ะโอเคครับ เป็นวันที่สี่จากนั้นกดเวลานะครับผม เวลาเนี่ยหน่วยจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยก็คือสองทุ่มนะครับผม แล้วก็สิบเอ็ดนาทีนะครับอ่ะโอเค มาขยายความนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยตรงที่เลือกเจ้าตัวหน่วยนะครับผมอาจจะเห็นว่า เอ็ม จี ต่อ ดี แอล นะครับผม อ่า เอ็ม จี ต่อ ดี แอล เนี่ยคือมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ส่วน เอ็ม เอ็ม โอ แอล ทับ L เนี่ยก็คือมิลลิโมลต่อลิตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับผมอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นหน่วย เอ็ม เอ็ม โอ แอล per L เนี่ยก็คือเป็นค่าระดับน้ำตาลเป็นเป็นค่าปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับผม ห้าจุดห้า มิลลิโมลต่อลิตรนะครับผมอาจจะถ้าเกิดคุณใช้หน่วยนี้นะครับผมก็คือเอา ห้าจุดห้า เนี่ยคูณด้วย สิบแปด นะครับผมก็คือจะเท่ากับ เก้าสิบเก้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยค่าที่ค่อนข้างคุ้นเคยนะครับผมที่ในในเมืองไทยเนี่ยก็คือก็คือเป็น เอ็ม จี ต่อ ดี แอล นะครับก็คือเป็นมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับผมอ่ะซึ่งค่าควรปกติเนี่ยก่อนทานข้าวก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับผมมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับอ่ะตรงนี้ใครวัดแล้วงงๆนะครับผมเผื่อว่าเฮ้ยทำไมวัดค่าน้ำตาลแล้วตัวเลขมันแบบปกติไปโรงพยาบาลฉันเคยวัดได้แบบเอ้ยประมาณร้อยนิดๆอ่ะหรือว่าประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กลายเป็นว่าทำไมพอไปวัดไอ้ตัวนี้ลืมตั้งค่าหน่วยนะครับกลายเป็นวัดเหลืออยู่แค่ประมาณเฮ้ย ห้าจุดกว่าแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอาจจะงงได้นะครับยังไงเนี่ยก็มาดูหน่วยตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวัดกันครับโอเคมาครับเดี๋ยววันนี้เรามา ทดสอบเครื่องกันนะครับ อ่ะอันดับแรกเนี่ยผมเตรียมแผ่นทดสอบก่อนอันดับแรกจะเตรียมเข็มให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมอ่ะโดยการ แกะออกมา โอเคนะครับก็ใส่เข็มครับ ก็ทำการใส่เข็มครับวิธีใส่เข็มก็คือเราต้องบิดเจ้าตัวล็อกนี้ออกมานะครับผมอ่ะ แล้วก็ทำการใส่เข็มนะครับนี่ สำหรับการใส่เข็มนะครับผมเนี่ยจะมีเจ้าตัวที่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยคือด้านของเข็มนะครับผม ส่วนเจ้าตัวข้างล่างเนี่ยก็คือด้ามที่เอาไว้จับนะครับ โอเคนะครับตามร่องแบบนี้นะครับแล้วเราก็บิดเข็มนะครับผมบิดออกมานะครับปุ๊บจับนะครับผมบิดตรงๆนะครับผมอย่าบิดงอนะครับผมเพราะถ้าบิดงอเนี่ยเข็มมันจะหักนะครับปุ๊บอ่ะอันนี้มีปลายเข็ม แล้วเราก็เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะครับตัวนี้สำคัญตอนที่เราเลิกใช้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ปิดล็อกเหมือนเดิมครับ เหนี่ยวไกนะครับปุ๊บแค่ดึงนะครับผมหลังจากนั้นครับผมจะเช็ดแอลกอฮอล์ ใช้ นิ้วนะครับตรงนี้ เช็ดตรงนี้เช็ดเครื่องมือด้วยก็ได้นะครับผมถ้าไม่มั่นใจนะครับปุ๊บ อ่ะ เช็ดครับ จากนั้นก็ครับปุ๊บ เอาเจ้าตัวนี้นะครับผมมาด้านที่เป็นแถบแบบนี้นะครับผมใส่เข้าไปนะครับปุ๊บ ใส่เข้าไปปุ๊บเครื่องจะอัตโนมัตินะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ตรงปลายนี้จะเอาไว้ใส่เลือดนะครับปุ๊บเจาะได้เลยนะครับตรงนี้ก็เราเจาะนิ้วที่นิ้วนางนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับนี่เลือดออกมาเรียบร้อยนะครับที่แถบวัดครับปึ๊บ โอเค รอประมาณสิบวิครับ มันก็ออกมาแล้วนะครับผมนะครับอ่าก็ถือว่าระดับน้ำตาลเนี่ยปกตินะครับไม่เกินหนึ่งร้อยนะฮะ แต่ว่านี้เนี่ยคือก่อนทานข้าวนะครับ อ่ะทีนี้เราเทสเรียบร้อยนะครับผมวิธีการเก็บก็คือเราก็ถอดปุ๊บอ่ะออกมานะครับแล้วก็เอาเข็มนะครับผมปลายเข็มเนี่ยจิ้มเข้าไปที่หัวตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ไปบาดคนอื่นนะครับนี่เป็นการวิธีการเก็บเข็มนะครับ อ่ะเราก็ดึงออกครับปุ๊บ โอเค ส่วนแผ่นตรงนี้ก็ทำการทิ้งให้เรียบ อ่ะ พอถอดพอทุบเครื่องก็ดับอัตโนมัติครับ
ก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะตรวจได้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความกลัวเข็มนะครับ ก็อาจจะรู้สึกสักนิดนึงครับ แต่ว่าเข็มเขานะครับสามารถที่จะปรับความแรงนะครับผมในการเจาะผิวหนังเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณเจาะเบอร์เนี้ยแล้วมันเจ็บไปนะครับ คุณก็เปลี่ยนเป็นเบอร์อื่นนะครับผมให้มันเจาะแล้วมันเจ็บน้อยลงนะครับ แต่ว่าขอให้ได้เลือดเนี่ยปริมาณหนึ่งนะครับผมมันจะได้ ตรวจได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ไม่เสียแผ่นเทสโดยเปล่าประโยชน์ครับผม โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ